ที่นี่มหาวิทยาลัยมันหามนะคะ ก็เป็นมหาลัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งนะคะในเยอรมนี ใน 15 แห่งของเยอรมนีที่นี่ก็เป็นวิทยาลัยอีกหนึ่งแห่งที่ เป็นมาตรฐาน แล้วก็ เป็นที่ยอมรับ โดยทั่วไปนะคะ วันนี้ก็คุณย่าก็พาชม สถานที่ต่างๆแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเช่นเดิมนะคะ คุณย่าจะร้องปาหนันค่ะ ปาหนันเจ้าเอ๋ยแสนงาม ทั้งรูปทั้งนามงามเหมือนยั่วนิยม ปาหนัน เจ้างามน้ำคม เพราะกลิ่นพิรม ชมแล้วชื่นหัวใจ หอมเอ่ยเคยชื่นชวน กลิ่นเจ้าเย้ายวน เหมือนชวนให้ชมรำไป สวยเอ่ยเคยชื่นใจ ยั่วยวนหรือไทยใครใครเข้าใครชิดชวน เพราะคนเห็นเจ้าวิไลสุดหักใจ รักรันจวน หากหอมจอมลามลวนสิ่งสงวนก็สิ้นราคา เศร้าเอ่ยเศร้าใจ ให้ตรม สุดฝืนคืนคม อุรา อยู่เดียวเปลี่ยวใจ ใฝ่หา หาความรักตามสัญญา หลั่งน้ำตานองหน้าทุกวัน โอ้นา เวทนา เสียดายน้ำตา ปา นั้น ชอกช้ำรำพัน เสียพรหมจรรย์ นับวันหมองไหม้ระกำ หม่นหมอง ร้องไห้ เศร้าหัวใจ อาลัยรักไม่เว้นวัน เศร้าหัวใจ อาลัยรักไม่ เว้นวัน รักไม่เว้นวัน